ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทโธอะระหังธัมมังรักษาคุณไสยทั้งหลายมุ่งร้ายต่อข้า อนันตาคุณตะสูญด้วยนะโมพุทธายะ ทุกขโต ทุกขฐานัง พุทธสัจจัง เว อะมะตะวาจา ธัมโมอะระหังสังฆังรักษามนุษย์ทั้งหลายมุ่งร้ายต่อข้า อนันตา อนันตาสูญด้วยนะโมพุทธายะทุกขทุกขโต ทุกขฐานังพุทธสัจจัง เวอะมะตะวาจา สังโฆอะระหังพุทธังรักษาอานุษ อมนุษย์ทั้งหลายมุ่งร้ายต่อข้า อนันตาสูญด้วยนะโมพุทธายะทุกขโตทุกขฐานังพุทธสัจจัง เวอะมะตะวาจา
สวัสดีค่ะ เช้าวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
นำบุญมาฝากนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองพระรัตนตรัยปกป้อง เช้านี้เราได้มาอยู่ที่วัดหนองคอกหมูนะคะ
อ่า
มาทำความสะอาด นี่ค่ะ
ทำความสะอาดหิ้งพระ
ที่เอ่อ สถานที่ที่ท่านพระครูให้ ญาติโยมได้มาปิด ปิดทองนะคะ มีปิดทองอะไรบ้างนะคุณลุงแดง
ปิดทองเท้า พระ
ทองอะไรคะ นี่นะคะ ให้ปิดทอง องค์สมเด็จ
องค์สมเด็จ
พระปฐมพุทธรักษา
สมเด็จองค์ปฐมพุทธรักษา
ใช่
มิ่งมงคล ธรรมเพชรกับ
เพชรกลับนะคะ
ใช่
แล้วก็มี ช่องสำหรับให้ทุกท่านได้ทำบุญ
จะผูกผ้า
ในปีของตัวเอง นะคะ นี่นะคะ ก็ปีนี้เป็นปีอะไรคะ ปีนี้เป็นปีมะโรงนี่นะคะ
มาลง
ปีของป้าตานะ ปีมะโรง แล้วก็เป็นมะโรงก็จะเป็นอะไรคะ มะโรง มะเสง แล้วก็ มะเมีย มะแม วอก ระกา แล้วก็จอ กุล
อ๋อเนี่ยหลวงพ่อเศรษฐีพิสกับ
ชวด ฉลูปีของคุณลุงแดงนะคะ
ฉลู
วันนี้ป้าตา
สถานเถาะ
ก็มาทำความสะอาด เนี่ยค่ะ เรามาที่วัดได้นะคะ มาร่วมกันทำบุญ แล้วก็ที่เห็นไกลๆนั่นก็จะเป็น องค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ กำลังก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จ แต่ทุกท่านสามารถที่จะ มาทำบุญได้นะคะ นี่ โดยที่ สามารถที่จะมาร่วม ถวายพวงมาลัยบูชาท้าวเวสสุวรรณนะคะ นี่เห็นไหมคะ คุณลุงแดงเขาก็ไปทางนู้นซะก่อนนะคะ ไม่มาช่วยป้าตาเปิดเลย นี่ เห็นไหมคะ อ่า นี่แหละค่ะ มาได้นะคะ แล้วก็อ่ะปิดค่ะคุณ ปิดเออ แล้วก็นี่ แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าขาว ผ้าสีฟ้านะคะ อันนี้ก็สองมือค่ะ คุณลุงแดงสองมือ สองมือนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแผ่นทองนะคะ สามารถที่จะ ปิด สมเด็จองค์พระปฐมได้เลยนะคะ นี่ นี่วันนี้ป้าตาพามาให้ดู ทำไมป้าตาถึงจะต้องมาที่วัดหนองคอกหมู เพราะวัดหนองคอกหมูเป็นวัด เรือนตายนะคะ นี่ก็บูชาธูปเทียนนะคะ วันนี้ทำไมคุณลุงแดงไม่มีใบไม้ ก็โชคดีหน่อย นี่นะคะ เห็นไหม ผู้มีศรัทธา พึงปฏิบัติดังนี้นะคะ มานี่เห็นไหม เราก็มีสิทธิ์ นี่ร่วมทำบุญได้ นะคะ อธิษฐานในช่องปีเกิดของตนเองเนี่ยค่ะ เนี่ยจะทำบุญทำมากทำน้อยนะคะ เมื่อเราหยิบของของ ของวัดไป เราก็สละทรัพย์สักเล็กน้อยใส่ลงไปในช่อง ของ องค์สมเด็จพระปฐมนะคะ แล้วก็ใครจะร่วมบุญ นี่สร้างวัด
ซื้อที่ดิน
ซื้อที่ดิน ได้เลยนะคะ ป้าตาฝากวัดหนองคอกหมูไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ แล้วก็ วัดเราไม่ดังนะคะ เอ่อ ท่านพระครูบอกว่าเจ้าอาวาสไม่ได้เป็นเกจิ แล้วก็ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ บุญเกิดได้ทุกที่ทุกสถานทุกการเวลาจริงไหมคะคุณลุงแดง แล้วก็นี่ เดี๋ยววันนี้เราก็จะกลับบ้าน วันนี้ไม่มีพระทำไมคะ พระภิกษุไปไหน
อ๋อไปทำบุญกลางทุ่งหมด
พระภิกษุไปทำบุญกลางทุ่ง
ทางวัดบ้านค่าย ทางวัดบ้านค่ายทางวัดหนองคอกหมู
วัดบ้านค่ายก็กลางทุ่ง อ่า เก็บ แล้วก็นี่เห็นไหมคะ นี่คือบริเวณวัดนะคะ ฝั่งกันนู้นก็จะเป็นโรงเรียนนะคะ ได้ยินเสียงไกลๆมาเห็นไหมคะ แล้วก็ อ่ะคุณลุงแดง เดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันที่นี่เลย นี่นะคะ เอาละ เห็นไหม ความสุขของเรานะคะ เกิดได้ที่ใจของเราเป็นต้น เป็นอันดับแรกเลย เพราะว่าเราจะไปหาที่ไหนได้ถ้าใจเราไม่สงบ ถูกไหมคุณลุงแดง วันนี้ป้าตากับคุณลุงแดงก็ในไหนๆก็มาที่นี่แล้วก็เลยทำคลิปที่นี่ซะเลยนะคะ
อ่า
แล้วก็จะปิดคลิปกันที่นี่ อย่าลืมนะคะ ชอบชีวิตป้าตากับคุณลุงแดง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเราสองคนด้วยนะคะ นี่ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้เส้นทางบุญของฉัน ต้องกล่าวคำว่า ลาไปก่อนนะคะ เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณลุงแดงจะให้ป้าตาสวัสดี ป้าตาถือไมค์ไม่ได้
ยกมือข้างเดียวข้างเดียวกัน
เอาละค่ะ ลาไปก่อนนะคะ